Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ อย่าใช้ชีวิตอย่างขาดพลัง Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาที อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เราทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ชีวิต เพราะว่าเกิดมาแล้วก็ต้องพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ รอดไปจนกระทั่งลมหายใจจะสิ้นสุด แต่คนเราสามารถทำให้ชีวิตมีความหมายได้มากกว่าการที่มีชีวิตอยู่ เราสามารถมีความสุขได้มากกว่าการที่อยู่ไปวันๆ จริงไหมครับ เราสามารถทำได้มากกว่าแค่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำไปวันๆ และเราสามารถมีในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะมีได้ในชีวิต แต่สิ่งที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปได้ก็คือ energy ครับเพื่อนๆ ก็คือพลังครับ ให้สังเกตนะครับ คนที่มีพลังงานที่สูง คนที่มีพลังงานที่มาก จะได้เปรียบคนที่มีพลังงานน้อยครับ ยิ่งนักขายอย่างผมนะครับ หรือเทรนเนอร์อย่างผมนะครับ ยิ่งต้องมีพลังงานเลยครับเพื่อนๆครับ หรือยกตัวอย่างง่ายๆครับ เวลาที่เพื่อนๆ หรือทุกๆคนนะครับ ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ไปช้อปปิ้งตามห้างต่างๆ หรือเดินทางไปตลาดนะครับ แล้วเห็นนักขาย สังเกตไหมครับ จะมีนักขายบางคนที่มีพลังแล้วก็ไม่มีพลัง คนที่มีพลังเนี่ยจะขายดีมากๆครับ ฉะนั้นเราต้องมีพลังงานที่สูงครับ ชีวิตจะได้มีความหมาย มีคุณค่า และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีพลังครับ และพลังที่ว่านี้ย่อมเกิดจากแรงบันดาลใจ หรือความปรารถนาอันแรงกล้า อย่างใดอย่างหนึ่งครับ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้จะทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิต และทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีพลัง กระตือรือร้น และมีความสุขครับ และที่มาของแรงบันดาลใจและความปรารถนาอันแรงกล้านั้นเนี่ยก็อยู่ในตัวเราเองทั้งหมดเลย ลองถามตัวเองว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจ เราเคยเห็นใครที่ประสบความสำเร็จ สร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยม หรือทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ อย่างตัวผมเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมเองได้ไปช่วยโค้ชเฟรมนะครับ เพจราชันอสังหานะครับ ในสัมมนา Flipping House สอง เกี่ยวกับการ flip บ้านขายนะครับ ที่กรุงเทพ ก็โค้ชก็ให้ผมไปเป็นพิธีกร ผมรู้สึกเลยว่าสิ่งที่อยู่ในตัวโค้ชเฟรมเนี่ยมันคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ แกไม่เคยพลังงานตกเลยครับ Energy แกดีตลอดในคลาสสัมมนาทั้งสองวันครับเพื่อนๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส พลังงานจากคำพูดพลังงานจากภายในสัมผัสได้นะฮะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ เราก็เลยได้แรงบันดาลใจและก็เป็นโมเดลให้เราได้มาก๊อปปี้ในบางเรื่องนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมโค้ชด้วย อ่า มาที่ episode นี้ต่อนะครับ เดี๋ยวไปไกล เทคนิคง่ายๆครับ แล้วก็วิธีคิดง่ายๆครับ ในตัวเราเนี่ยจะมีสิ่งใดที่เรารักเราชอบหลงไหลถูกต้องไหมในสิ่งที่เราลงมือทำมันไม่ได้ยากที่เราจะค้นพบคำตอบครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราอยากทำหรือค้นพบเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เราแค่ต้องเริ่มต้นค้นหามันอย่างจริงจัง อย่าใช้ชีวิตไปวันๆอย่างขาดพลังและขาดเป้าหมายครับ เพราะถึงแม้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ก็คงไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเกียจค้าน แต่เพราะพวกเขาไม่มีเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองมากพอต่างหากครับ ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เกียจค้าน เราแค่ขาดพลัง ลองเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย จากแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรายังไม่มีเป้าหมาย แต่ถ้าเรามีเป้าหมายอยู่แล้ว แต่เป้าหมายนั้นยังขาดพลัง ลองตั้งเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มากขึ้น ให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราพร้อมและสามารถที่จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตครับ อยู่เพื่อมัน และเป้าหมายนั้นจะทำให้เรามีพลังขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อครับ ผมแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับ ในมุมของผมนะครับ ช่วงนี้ที่ผมทำก็คือ ผมชอบคำว่า passion ในเมื่อ passion คือความหลงใหลแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับหลักพระพุทธศาสนา passion ก็คือ ฉันทะครับ ฉันทะคือความหลงใหล หรือสิ่งที่เราอยากทำมากๆ มีความชอบ มีความหลงใหล ทำเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย นั่นแหละครับ เขาเรียกว่า passion ครับ ถ้าเรามี passion และให้เราตั้งเป้าหมายครับ และผมเชื่อครับว่าถ้ามีสองอย่างมาบวกกันก็คือหนึ่ง passion สอง เป้าหมาย คราวนี้เลยครับ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ประสบความสำเร็จกับ passion และเป้าหมายที่กำลังจะตั้งหลังจากฟัง อี พี นี้จบนะครับ อย่าใช้ชีวิตอย่างขาดพลัง ถ้าชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ครับ แค่ฝากกดติดตามหรือกดคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเราด้วยนะครับ ว่าได้เรียนรู้อะไรนะครับ และผมจะมาตอบทุกๆคำถามของเพื่อนๆอสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการทำงานประจำ อีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ